บัดนี้ แม่ ตอนเตียงตอนสองเชิญเจ้าปองใจตั้งฟังบรรยายขยายภาคดอกแม่เอ้ย นะ ยากปานใดการสินสู่ความรู้ฝากกายม นะ สมเจ้ารอคอยตั้งฟังกันไปให้เต็มเอี่ยมเต็มเบิ่งตอนหนึ่งแล้วดอก ตอนหน้ามันสิเปียว น้อโยมน้อสิมเบิ่งตอนหนึ่งแล้วสิจางเปียวสิหูเห็นดอกแม่เอ้ย นะ ต่อจากนี้สิได้เน้นนอกเป็นบอนตอนสำคัญ นะเตะตามฉันมาเลย โอ้ยอย่าโซเฉยล้อสามนะ น้อโยมแม่น้อโยมพอสมัยปลายล้อหา ดำเนินมา สุดเขตจดหมายเหตุบอกไป จอสอได้หนึ่งร้อยหนึ่งพัน ไป ออกไปแล้ว นั้นสองร้อยสี่สิบสามปี หลักฐานมีนะบันทึกอยู่ผู้เกี่ยวชาญเพิ่นจานไว้ฉันสินำมาให้ นอกฟังไปเป็นมันบอน ก้าวถึงตอนนอกคอขาลัดนายห้อยผู้ซื้อแสงดอกเมเอ้ย ดอกพอเอ้ย นะ เมื่อนี้ฟ้าสว่างแจ้ง ก็เตรียมตัวจางนะเมื่อนี้ฟ้าสว่างแจ้งก็จัดแจงเตรียมตัว จะเอาหัวเตรียมเจียนเกือนขบวนดอกวันพร้อมนะ บรรทุกของดอกลงเป จนขาเลลาแป้งแสงน้อโยมพ่อน้อโยมแม่ตัวมพอเปิ้นไปขาบเมืองลางเปิ้นกะเฮ็ดจังสีดอกคนเขา ละเครื่องของ นางจังว่าส้มหนึ่งปองเอาหมูมาหิงสา ตัวจำ ค ยไว้ตามไปทางเขื่อน นะเพื่อน กะไปน้ำคนหลายคนพอขาต่างบางกะย่างบางกะขึ้นนอก ห้อยใส่กันดอกพอเอ้ยการเดินทางว่านั้นยากยิ่งกันจริงได้ ยากน้ำผงหัวกล้วยสิรอเล่มดอกกินยาม บางที่มันดอกอยู่ลา สมเวลาจะต้องปล่อยเคลื่อนไปมือละเล็กเคลื่อนไปมือ ละหน่อยสองสามร้อยระยะทาง ไอ้ยังละแม่แถมตีเอาป้อนลงหันละกันจีขันย่างกับป้อนลงนี่มองเดียวเราเขาสิปันเพิ่นดอกมานั้น <laughs> อ้าวกว่าจะไปฮอดทางกลางเมืองลางกาเดือนปลาย กลายเป็นเมืองกลายเป็นสองสามเดือนก็ยอมมีบางครั้งอาเนจจังนอสุมขาดอกเงินตาแพ้อำนาจนอโยมแม่กว่าสิได้แต่ละบาทกว่าสิได้แต่ละเบีย รถเบียเข้า ปากปากเงา โอ้ย น้อยโยมนอน นอน อ้าวนอแม่เจตติพานเข้าเขตด้านหนองระหันนอกแม่เอ้ยเป็นสถานหัวเมืองตั้งแต่เดิมดาเข้า ตามได้ยินแต่คนเบา บ้านบึงหมอหรือบึงมัวเปิ้นคำว่า บ้านนั้นคือเมืองกุมภาวาสมัยโซมือนี้จัดเลื่อนขึ้นเลื่อนแต่หลังดอกพอเอ้ย นะ พักกันนอนพักจังดอกคืนหนึ่งก็เลยกายหมายใส่เมืองชนบทเขตนาคร กันขวัญไม่ หลวงธานีเปียใจที่เป็นคนเมืองนี้มีศักดิ์ศรีอุปหาสหากเป็นญาติผู้จิตไกล บอกเคยได้ดอกพบเห็นดอกแม่ นางหลวงเสียสิทธิโยธา ราชบุตรกาดังเข็นล้วนตั้งแต่ใจงามนาง อยากไปถามนกไปพบจานบ่จาน้ำจอย เนี่ยเนี่ยว่าโตเป็นนายอ้อย ตามอย ไปตัวเทียนเป็นบ่เคยได้ยินเสือว่าแสงตำจอยสิก้อยเว้าว่าจังได้ นะ เออพระจันตาประเทศผู้เพิ่นเป็นเจ้าเมืองนะชนบทนั้นก็ได้ดอกยศใหญ่เป็นประจักษ์ดอกแม่เอ้ยตั้งแต่พร้อมปานคร เสเลลาขอนแก่นเมืองแต่เป็นเมืองนะ เออจิตอยากไปถามเสียงกะเกืองว่าโตหวยสากบ่มีซ้ำด้วยเป็นนายห้อยถอยสากุลดอกแม่เอ้ย โอ้โอ้ โอ้ นาง จังได้เบียดมาใส่พุ่นนอกเขตทินชนบทดอกพอย จนเหงื่อไหลไข่ฟอดกว่าสิเดินบอกถึงนั้นหลายขึ้นวัน แต่แหมังนาง หลายขึ้นวันแต่แหมยังไฟปานังดันป่าตั้งแต่จากเมืองกุมภาวาได้เสียผ้ากวบมือกะถึงมองดอกบันมา นาง ชนบทเจ็ดขาย ดอกบึงแกงนวลเมียนะหล่อลำสีเศร้าภาคดอกปล่อยหัวออกกินยามนะ น้อแม่น้อหล่อลำสีเศร้าภาคระวังในนกกูดกวางนะตกถึงเช้าสิเศร้าหันสองสามวัน จังสิต่อ มาจิตยากเด้น้อ เมียและลูกกูอยู่บ้านปานชนีสิจังได้ ว่าโอ้น้อยนะมันมาแม่นไก่ไก่เพิ่งสิเครื่องทางเที่ยวนะเหลียวขึ้นไปทางหลังดอกกลางในกะใจอ่วมนะ ปาติโถนกูเอ้ยได้เจ้าคืนแต่เบิ่นบากยากปานนี้ตีละว่าอันขายค่า ดอกบ่เคย นะโอ้ยอยู่จังไหนน้อเมีย เอ้ยอยู่จังไหนน้อลูกเอ้ยดอกเมียมิงกะนิ่งหา บ่เด้ สิ้นสาตาในแสงกะจางพ่อดอกเพียงนี้ ยามราตรีนอนกลมมือกายเกยกายหน้าผากยากหลายเด้งอังอัน โอ้กันนั่น แน่ แม่นอยู่ไกลแล้วละนาศาสตร์ทางอยู่ โอ้ โอ้ยนอแม่โอ้ยนอพอสองสามคืนแล้วก็ได้ออกจากกินชนนำบทกำหนดไปใจยาภูมิบอนป่าจ้าแลยังนะฟังประวัติการตั้งแต่เดิมดังนอกข้างก่อนหลวงปฏิสนธรนั่นละเป็นเสขัง ละเข้าช่วยราชการนอกพอเอ้ยนะ ต่อมาอีกพอท่านได้เรียนยศอีกคน เป็นพญาภักดีจุมพลผู้ว่าการดอกเมืองนีมนะแต่ก็มีน้ำเอิญละน้ำเริ่มบ่ปวนแปร ว่าเจ้าพ่อพญาแล เป็นที่เคารพไปสุฟัน มือบ่เปลี่ยนแปลง ในตอนนั้นเข้านาแรง ห้อยใส่แสงยางดอกน้ำกล้วยนะไกลจากเมืองไกลยาภูมิมาสู่บำเหน็จนาดลงคุณ เนี่ย เมืองนี้คุณเขาไก่ดอกหลวงไก่เป็นเจ้าอยู่ดูว่าทาง ข้างหน้าดอกเต็มด้วยดอกโมพวกนะ เขาวางหน้านั้นบ่หูจะเกินเสือว่าอย่างแนวใด หวังแต่ทางโสสวดดอกเสียงตายสิไม่ขาม ตามมาขาที่ตุงเดียว ไว้อีกอยู่บาตาแบกแยกข้างขวาข้างซ้ายเหี่ยวไว้กะใกล้กันดอกแม่เอ้ยจากว่าจากเจสันดอกไม้ลันดอกพันโนนนะนาโลตนว่าคุยได้ป่วยตีนมาเก็บเท่า บางโตเหงาบางโตบ่กินยาอานิจจาเอ้ยนาสังเวชที่ทอดลำพรังเวท เจ้า บอนพามเท่าละก็กำดอกโยมเอ้ย นะ โอ้ยคิดไปเมื่อตลอดกำนางว่าตังขนของสั่งมาคือตำนอง โอ้ยพอพามแต่ข้าวเจียเปิ้นหนักว่ากันอาชาเด้เป็นพ่อข้าพามมานาเป็นงัวต่างอันทางหลังกะใส่ต่างนอกทางหน้าบัดใส่ซอง อันทางขวาปัดใส่อ่องทางทวงปัดนาดคนสองกะทิงัวขาม เหี่ยวสันสานน้ำคุณคุณหัวโสพลาดลมสองน้อยกะเล่าตีผัดบาน้อง นาง งัวตายจากชาตินั้นกลับมาเกิดชาตินี้ได้มาเกิดเป็นพระ นาง จึงตามไปขอลูกพระองค์สองลา ย้อนมันเป็นกำเมนเท่าไปขอเอาแล้วตีลากโอ้ยน้อแม่คิดยากเด้ ศาสนาแสงเอ้ยสิจังไหนวะเด้น้อ นา หลายวันเดือนตั้งแต่ใดได้เที่ยวเอาดอกข้าวเขา ทางตะเบียงกระบังเบาสิขาดแขนแผ่นเกียงลงจากเขาจังไปถึงเมืองหนักดอกเมืองกลางก็กาเกตตังดอกเดนอมนางเขตจังหวัดภาคกลางลพบุรี ทินกว้างดอกเป็นมองบอนสิขายดอกแม่ นะ เออบางนั้นเป็นเขตขาย พ่อค้าใหญ่เป็นประจักษ์หลวงสุนทรภักดีผู้ที่คอยดอกฟังเสียงเสียงเพิ่นเอออยู่หลายเจ้าแต่เอาการพ่อค้าใหญ่หลวงลามมาสอนเสียทีไก่เปิ้นหากได้ขายเสื่อนแต่ข่าวลืมนางเอาละน้อโยมแม่เอาละน้อโยมพ่อ เอาละน้อไปสิขายสิซื้อก็แล้วแต่ไปเถิง ตอนนี้ยังอยู่ถึงเขาดอกหมอกห้วยยำย่อย เมื่อยกะคอยดอกใจดัน ดอกนั้นตายายพี่ เออหอดตาลำห้วยดอกลำจีบนางแสนลำบากยากล้นหมอจักล้นดอกเคยขานอีแม่ นะ เออสมกับคำที่เปิ้นตานไว้ว่าซุ่มพ่อใหญ่ผู้โบราณนะเป็นคติสอนหลานพวกโหดนุ่นไปทาย เป็นบอกว่าขันแม่นไผอยากทุกข์อยากให้ให้ไปฆ่าดอกหัวควาย ขันผู้ใดอยากรวยให้เจ้าไปฆ่ามาขันอยากไปขี่ขายไปอยู่น้ำเขา โลตัวเนื้อ เสียงเอ้ยเสียงเอ้ยแนวบอกเคยเจ้าเสียกอ โอ้ยมาจางบ่เกตพอ ดอกคำเท่า พวกเพิ่นสอน ลา น้อย